ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ที่สหรัฐอเมริกา มีรายการหาคู่ที่มีชื่อว่า The Dating Game เป็นรายการที่จะให้ผู้ชมทางบ้านเข้ามามีส่วนร่วมในรายการเพื่อหาคู่ไปออกเดท ฟังดูแล้วอาจจะเหมือนรายการหาคู่ทั่วๆไปใช่ไหมล่ะคะ แต่ที่จริงแล้วมีผู้ร่วมรายการคนหนึ่งเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่แอบแฝงตัวอยู่ด้วย โดยชายคนนี้ได้เข้าร่วมรายการนี้เพื่อต้องการหาเหยื่อเพื่อไปสังหาร และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราลองไปรับชมในคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ กับฆาตกรต่อเนื่องที่มีชื่อว่า Rodney Alcala สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ STORY TELLING Cat มีฆาตกรต่อเนื่องสุดโหดมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่าในวันนี้ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ แล้วยังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากโดเนทก็สามารถโดเนทโดยตรงผ่านบัญชีธนาคารที่แอดแปะไว้ได้นะคะสำหรับใครที่โดเนทแล้วก็อย่าลืมแจ้งแอดใน ไลน์ Official ด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้าอาจจะมีชื่อคุณอยู่บนคลิปก็ได้นะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ กับฆาตกรต่อเนื่องที่มีชื่อว่า Rodney Alcala Rodney Alcala เขามีชื่อเต็มว่าโรดิโก ชาร์ก อันกาลา บูเคอร์ เขาเกิดที่เมืองซานแอนโตนิโอ รัฐเท็กซัส ร็อดนีย์เป็นลูกคนที่สามในจำนวนพี่น้องทั้งหมดสี่คน เป็นลูกของนายราอูล อันคาลา บูเคอร์ และนางแอนนา มาเรีย กูเตเลส ทั้งคู่เป็นชาวเม็กซิกันอเมริกัน ในปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง พ่อของร็อดนีย์ก็ได้พาครอบครัวย้ายไปที่เม็กซิโก หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้ทิ้งครอบครัวไว้ที่นั่น และอีกสามปีต่อมา ในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ ในตอนที่ร็อดนีย์อายุได้ สิบเอ็ด ปี แม่ของเขาก็ได้พาเขาและน้องสาวอีกสองคนย้ายไปอยู่ที่ชานเมืองลอสแองเจลิส ร็อดนีย์เป็นนักเรียนดี พร้อมทั้งมีพรสวรรค์ด้านวิชาการ เขาได้รับความนิยมพอสมควรในหมู่เพื่อนฝูง และได้รับการสนับสนุนเรื่องการเรียนจากครอบครัวของเขาอย่างเต็มที่ ร็อดนีย์ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนเอกชนหลายแห่งในช่วงวัยหนุ่ม ก่อนที่เขาจะสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมมอนเตเบลโล ในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ในตอนที่เขาอายุได้ สิบเจ็ด ปี ร็อดนีย์ก็ได้เข้าร่วมกองทัพสหรัฐ และอยู่ในหน่วยพลร่ม และทำหน้าที่เป็นเสมียน ในระหว่างที่รับราชการ เจ้าหน้าที่ผู้บังคับบัญชาก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่าเขาเป็นคนที่หัวแข็ง ไม่ค่อยเชื่อฟังคำสั่งสักเท่าไหร่ ทำให้ร็อดนีย์มักจะถูกลงโทษทางวินัยอยู่หลายครั้ง ในปี หนึ่งเก้าหกสี่ ร็อดนีย์ก็ได้เริ่มมีอาการผิดปกติทางจิต และหลังจากนั้น ร็อดนีย์ก็ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคบุคลิกต่อต้านสังคม โดยจิตแพทย์ของทหาร พอเวลาผ่านไปสักพัก เขาก็ถูกปลดออกจากกองทัพด้วยเหตุผลทางการแพทย์ ในภายหลังก็มีการวินิจฉัยจากแพทย์อีกหลายคน ได้วินิจฉัยว่าร็อดนี่มีความผิดปกติทางบุคลิกภาพที่หลงตัวเอง เป็นโรคจิต และเขาชอบความซาดิสทางเพศ หลังจากออกจากกองทัพได้ไม่นาน ร็อดนี่ก็ได้จบการศึกษาจากโรงเรียนวิจิตรศิลป์ และหลังจากนั้นเอง เขาก็ได้เข้าเรียนในสาขาภาพยนตร์ที่นิวยอร์ก University เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี หนึ่งเก้าหกแปด ร็อดนี่ได้ล่อลวงชาลี ชาปิโรวัย แปด ขวบ ในขณะที่เธอกำลังเดินทางไปโรงเรียน โดยอ้างว่าเขารู้จักพ่อกับแม่ของเธอ เขาล่อลวงให้เธอไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขา ร็อดนี่ได้บอกกับชาลีว่าเขาอยากจะโชว์รูปบางอย่างให้เธอดู ในขณะที่ร็อดนี่กำลังล่อลวงเธอ ก็ได้มีพลเมืองดีคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าโดนัลด์ไฮได้เห็นชายผู้ต้องสงสัยคนนี้เข้า เขาจึงได้โทรแจ้งตำรวจทันที และเมื่อตำรวจมาถึงที่อพาร์ตเมนต์ของร็อดนี่ ตำรวจก็ได้พบว่าชาลีเธอยังมีชีวิตอยู่ เธอถูกร็อดนี่ข่มขืนและทำร้ายร่างกาย แต่เจ้าหน้าที่เองก็ไม่ได้เจอร็อดนี่ในที่เกิดเหตุ เพราะเขาได้หนีไปแล้ว ชาลีอยู่ในอาการโคม่าเป็นเวลานานถึง สามสิบสอง วัน และใช้เวลานานหลายเดือนในการรักษาตัว หลังจากการก่อเหตุครั้งนี้ ร็อดนี่ก็ได้หนีออกจากแคลิฟอร์เนีย และใช้ชื่อปลอมว่า จอห์นเบอร์เกอร์ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เขาก็ได้ทำงานให้คำปรึกษาที่ค่ายศิลปะของรัฐนิวแฮมป์เชียร์ ในช่วงเวลานี้เอง ร็อดนี่ก็ได้เริ่มทำงานให้กับสมาคม Blue Cross Blue Shield โดยที่เขายังได้ทำงานในสำนักงานร่วมกับฆาตกรต่อเนื่องที่มีชื่อว่าริชาร์ด คอตติงแฮม สำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังเรื่องเล่าของชายคนนี้ เดี๋ยวแอดแปะคลิปไว้ให้นะคะ คอร์เนเลีย คริลลี่ วัย ยี่สิบสาม ปี พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินทรานเวิลด์วัย ยี่สิบสาม ปี เธอถูกพบว่าถูกข่มขืนและถูกสังหารในอพาร์ตเมนต์ของเธอเองในแมนฮัตตัน เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เธอถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสและถูกทิ้งให้เธอเสียชีวิตอย่างลำพัง ตำรวจเชื่อกันว่าคอร์เนเลียได้รู้จักกับร็อดนี่ในตอนที่เธอได้ย้ายเข้าไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ใหม่ๆ โดยอาจจะมีร็อดนี่เสนอที่จะยกของช่วยเธอทำให้ทั้งคู่ได้รู้จักกัน และในคดีของคอร์เนเลียยังไม่สามารถคลี่คลายได้จนถึงปี สองพันสิบเอ็ด เอฟ บี ไอ ได้เพิ่มชื่อของร็อดนี่เข้าไปในรายชื่อผู้ต้องสงสัยที่หลบหนีจากเจ้าหน้าที่ที่เจ้าหน้าที่ต้องการตัวมากที่สุดเมื่อต้นปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ไม่กี่เดือนต่อมาหลังจากนั้นก็มีเด็กสองคนได้สังเกตเห็นรูปถ่ายของร็อดนี่อยู่บนโปสเตอร์ประกาศจับของ เอฟ บี ไอ ร็อดนี่จึงถูกจับกุมและส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปยังแคลิฟอร์เนีย ในตอนนั้นเองพ่อแม่ของชาลีก็ได้ย้ายครอบครัวทั้งหมดไปที่เม็กซิโกและปฏิเสธที่จะให้เธอเป็นพยานในการพิจารณาคดีของลูกสาวของพวกเขา ร็อดนี่จึงถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาล่วงละเมิดเด็กและถูกตัดสินจำคุก สาม ปี ร็อดนี่ได้รับทัณฑ์บนในปี หนึ่งเเก้าเจ็ดสี่ หลังจากที่เขาออกจากคุกได้ สิบเจ็ด เดือน และหลังจากที่เขาออกจากคุกมาไม่ถึง สอง เดือน เขาก็ถูกจับกุมอีกครั้ง ในข้อหาทำร้ายร่างกายเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปี ในขณะที่เธอกำลังนั่งรถไปที่โรงเรียน ร็อดนี่ก็ถูกปล่อยตัวอีกครั้งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก หลังจากที่เขารับโทษได้เพียงแค่ สอง ปี หลังจากถูกปล่อยตัวเป็นครั้งที่สอง ร็อดนี่ก็ได้เดินทางไปที่นิวยอร์กซิตี้ ผู้สืบสวนคดีของ เอ็น วาย พี ดี เชื่อกันว่า หนึ่งสัปดาห์หลังจากที่เขากลับมายังแมนฮัตตัน ร็อดนี่น่าจะได้สังหารเอเลนเจนโฮเวอร์ ลูกสาววัย ยี่สิบสาม ปีของเจ้าของไนท์คลับ โดยมีการพบเห็นโฮเวอร์ครั้งสุดท้ายที่อพาร์ตเมนต์ของเธอในนิวยอร์ก เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด และโฮเวอร์ก็ได้เขียนไดอารี่ว่าเธอมีนัดพบกับจอห์นเบอร์เกอร์ในวันนั้น ต่อมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ก็มีการแจ้งเบาะแสแก่ เอฟ บี ไอ เกี่ยวกับร็อดนี่เมื่อไม่กี่ปีก่อน ในคดีของทาลี ในรัฐนิวแฮมป์เชียร์ ร็อดนี่ได้ยอมรับว่าเขารู้จักกับโฮเวอร์จริงๆ และเจ้าหน้าที่สืบสวนก็ไม่สามารถจับกุมเขาได้ เนื่องจากไม่พบร่างของเธอ แต่ในที่สุดร่างไร้วิญญาณของเธอก็ถูกค้นพบว่าถูกฝังอยู่ใต้ก้อนหิน บนเนินเขาที่สามารถมองเห็นแม่น้ำฮัดสันได้ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ร็อดนี่ได้ทำงานเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่ลอสแองเจลิสไทม์ในตำแหน่งช่างพิมพ์ และได้รับการสัมภาษณ์โดยสมาชิกของกองกำลังเฉพาะกิจ Hillside Stranger ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสืบสวนผู้กระทำความผิดทางเพศ แต่แม้ว่าสุดท้ายร็อดนี่จะถูกตัดสิทธิ์ในฐานะ Stranger แต่เขาก็ถูกจับและรับโทษจำคุกสั้นๆในข้อหาครอบครองกัญชา ในช่วงเวลานี้เอง ร็อดนี่ได้โกหกชายหนุ่มหลายร้อยคนว่าเขาเป็นช่างภาพแฟชั่นมืออาชีพ และถ่ายรูปพวกเขาไว้เป็นผลงาน เพื่อนร่วมงานของเขาได้เล่าในภายหลังว่า ร็อดนี่มักจะมีรูปถ่ายให้กับเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ และภาพถ่ายส่วนใหญ่ของเขานั้นมีความโจ่งแจ้งทางเพศเป็นอย่างมาก ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ร็อดนี่ได้เป็นผู้เข้าแข่งขันในรายการเกมโชว์ยอดนิยม The Dating Game โดยพิธีกรในขณะนั้นคือ จิมแลง เขาแนะนำตัวว่าเป็นช่างภาพมืออาชีพ เพื่อนผู้เข้าแข่งขันเล่าในภายหลังว่า ร็อดนี่เป็นผู้ชายที่แปลกมาก เขามีความคิดที่ค่อนข้างแปลกประหลาดต่างจากคนอื่นๆ แต่สุดท้ายร็อดนี่ก็ชนะการแข่งขัน และได้ออกเดทกับสาวโสดคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าเชอริล แบรดชอว์ หลังจากจบจากรายการ เชอริลก็ปฏิเสธที่จะออกเดทกับร็อดนี่ เพราะเธอพบว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแปลก และเมื่อเวลาที่อยู่ใกล้เขา เธอกลับรู้สึกว่าร็อดนี่น่ากลัวจนน่าขนลุก เพชรบราวน์ นักโปรไฟล์อาชญากรได้เล่าว่าร็อดนี่ได้สังหารผู้หญิงอย่างน้อยสามคน หลังจากการที่เขาได้ไปออกเดทรายการเกมหาคู่ โดยคาดการณ์ว่าสาเหตุที่เขาได้ลงมือสังหารพวกเธอนั้น อาจจะเพราะว่าเขาถูกปฏิเสธจากผู้หญิงอยู่หลายครั้ง โรบิน คริสติน แซมโซ เด็กอายุ สิบสอง ปี เธอได้หายตัวไปจากหาดฮันติงตัน ในขณะที่เธอกำลังขี่จักรยานเพื่อไปเรียนบัลเล่ต์เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปี หนึ่งเเก้าเจ็ดเก้า ร่างของเธอได้ถูกพบที่ตีนเขาของลอสแองเจลิสในอีก สิบสอง วันต่อมา สภาพร่างของเธอเน่าเปื่อยหมดแล้ว ร่างของเธอถูกทุบตี ข่มขืน และสังหารอย่างโหดเหี้ยม เพื่อนของโรบินได้บอกกับตำรวจว่ามีชายแปลกหน้าเดินเข้ามาหาพวกเธอบนชายหาดเพื่อขอถ่ายรูป เจ้าหน้าที่ได้ให้เด็กๆเหล่านี้บอกถึงลักษณะของคนร้าย พร้อมทั้งร่างภาพของคนร้ายไว้ พร้อมกับส่งให้เจ้าหน้าที่ทัณฑ์บน แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ทัณฑ์บนได้เห็นภาพร่างนี้ เขาก็จำร็อดนี่ได้ทันที หลังจากนั้นก็ได้มีการเข้าค้นบ้านแม่ของร็อดนี่ในมอนเทอเรย์พาร์คทันที หลังจากการค้นบ้าน ตำรวจก็ได้พบใบเสร็จรับเงิน ค่าเช่าตู้เก็บของในซีแอตเทิล เมื่อเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็ได้พบต่างหูของโรบินในล็อกเกอร์นั้นด้วย ร็อดนี่ถูกจับกุมในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า และถูกค้านการประกันตัวทุกกรณี เขาถูกพิจารณาคดีในข้อหาฆาตกรรมโรบิน และถูกตัดสินว่ามีความผิดในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และถูกตัดสินโทษประหารชีวิตในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แต่สุดท้ายคำตัดสินดังกล่าวก็ถูกเปลี่ยนแปลงโดยศาลฎีกาแห่งรัฐแคลิฟอร์เนียในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ เนื่องจากคณะลูกขุนได้รับแจ้งเพิ่มเติมว่ายังมีคดีฆาตกรรมเพิ่มเติมก่อนหน้านี้อีก หลังจากที่ร็อดนี่ต้องขึ้นศาลสู้คดีอยู่หลายครั้ง สุดท้ายบทสรุปของเขาก็คือ เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมปี สองพันสิบสาม ผู้พิพากษาในแมนฮัตตันตัดสินให้ร็อดนี่จำคุกตลอดชีวิต เพราะโทษประหารชีวิตในรัฐนิวยอร์กไม่ได้ถูกนำมาใช้กับนักโทษตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด แต่สุดท้ายร็อดนี่ก็เสียชีวิตด้วยสาเหตุธรรมชาติที่ทางการไม่ได้ระบุรายละเอียดการเสียชีวิตไว้ในเมืองโคโครัน แคลิฟอร์เนีย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในตอนนั้นเขาอายุได้ เจ็ดสิบเจ็ด ปี สำหรับเรื่องราวของ Serial Killer ฆาตกรต่อเนื่องก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe นะ สำหรับวันนี้ Storytelling Cat ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย